สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาทำไข่เจียวนะคะโหระพาเนาะวันนี้เราก็จะมีไข่ไก่นะคะ3ฟองเนาะแล้วเราก็มีนี่พระเอกของเรานะคะก็คือใบโหระพานะซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถที่จะหาได้ง่ายๆนะคะตามตลาดหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะนะก็ประโยชน์ของเขาเนี่ยมีถึงแบบ10อย่างด้วยกันนะคะแต่ที่หลักๆเนี่ยเด่นๆเลยนะคะก็เวลาเราทานเข้าไปแล้วเนี่ยนะมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีภูมิต้านทานที่ดีขึ้นเนาะแล้วก็สำหรับท่านผู้หญิงนะคะคุณผู้หญิงทั้งหลายเนาะถ้าคุณเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของประจำเดือนที่มาไม่ปกตินะ เราทานนี้ไปนะคะก็จะช่วยให้แบบอาการมันดีขึ้นเนาะทำให้ร่างกายเราสมดุลขึ้นนะคะประจำเดือนก็มาเป็นปกติเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะมันง่ายๆนะคะนะ ก่อนอื่นนะคะตอนแรกอ่ะส้อมนะเราก็เตรียมมาแล้วนะคะแล้วก็ ตอกไข่เนาะ ก็ ลงไปก่อนเลยเนาะ1นะคะ ก็แล้วแต่นะคะว่า เพื่อนๆนะคะจะชอบไข่เยอะไข่น้อยนะคะ หรือว่าโหระพาเยอะโหระพาน้อยตามชอบนะคะ แต่ส่วนของตัวเองเนี่ยอาจจะทำให้มัน balance กันเนาะ ก็ ไข่ด้วยแล้วก็ใบโหระพาด้วยแล้วก็ตีไข่ ให้มัน ฟูๆเนาะตีไปเลยนะคะ ก็แล้วแต่นะคะว่า เราจะใส่อะไรนะคะแอดลงไปเนาะไม่ว่าจะเป็นซอสนะคะหรือเป็นเกลือเนาะหรือว่าจะเป็น soy sauce นะคะวันนี้เราใส่อะไรดีคะ ใส่ เกลือหรือว่าจะใส่ soy sauce
ใส่ซอสค่ะ
soy sauce ซอสถั่วเหลืองเนาะ นะคะก็จะได้ประมาณนี้นะก็จะสวยงามมากนะคะ นะสีเหลืองประมาณนี้เนาะ อันนี้คือเมนูง่ายๆนะคะนะเราทำทานกันได้ง่ายๆที่บ้านนะเราก็ประยุกต์ได้ด้วยเนาะนี่คือพี่ก็จะใส่อันนี้ลงไปนะคะ ตามความรู้สึก เราไม่มีการตวงใดๆเนาะถ้ามันไม่พอเนี่ย ความเค็มคิดว่าพออยู่แล้วแหละนะคะเพราะว่าทานเค็มมากก็ไม่ดีนะเพื่อนๆนะก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็เราต้องทำยังไงต่อคะ
ใส่ ลงมา
ใส่ลงมาเลยใช่ไหมเราผสมตรงนี้เลยนะคะแล้วก็เอา ใบโหระพานี่ก็แอบมีเชฟส่วนตัวนะคะคอยบอกด้วยนะคะก็คือน้องสาวนั่นเองเนาะ ปกติก็ไม่ได้แบบทำบ่อยเนาะ มันก็จะได้ประมาณนี้เนาะก็โอ้ย ชุลหุกนิดนึงนะคะคลิปวิดีโอคลิปแรกนะ เราได้ประมาณนี้นะคะนี่นะแล้วก็บางท่านเนี่ยใส่ไหมเราจะใส่ผงชูรสไหม ไม่ใส่ใช่ไหมเพื่อความสุขภาพดีใช่ไหม
น้ำมันหอยใส่ด้วย
ใส่น้ำมันหอยด้วยเหรอ
อ่า
โอเคอันนี้คือสูตรของ น้องสาวนะคะเราก็จะใส่ลงไป แค่นี้ปะ
อ่าใช่ค่ะ
แค่นี้นะคะ คือทำได้อย่างเดียวนะ พูดได้อย่างเดียวนะ ทำตามคนอื่นบอก วันนี้จะใช้น้ำมันอันนี้นะ น้ำมันอันนี้ทานตะวันนะคะ เพราะว่าลองใช้น้ำมันมะกอกแล้วมันไม่ฟูนะ นี่เราก็จัดการเลย นะคะ เปิด ตั้งหม้อเลย นะคะ เรา คลุกเคล้าให้มันเข้ากันเนาะ ผสมให้มันเข้ากันนะคะ เราก็จะตั้งหม้อกระทะเนาะ หม้อกระทะรู้เลยอ่ะเป็นคนที่ไหน เราก็ใส่ลงไปนะคะ ประมาณนี้ ใส่น้ำมันประมาณนี้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเตาเนาะที่เหมือนแบบเตาแก๊สอะไรเงี้ย น่าจะมันกว่าเนาะในการทำนะมันก็จะฟูมากขึ้นนะคะ ก็แค่นี้นะคะ เนี่ยไม่เห็นหน้าเคพีละ เห็นแต่อะไรอะ ไข่ ใบโหระพา เราก็รอนะคะ ให้น้ำมันเดือดนะ ความจริงเคพีอยากจะเปิดพัดลมตัวดูดนะ แต่ว่าเสียงดังอะ ไม่ต้องเปิดก็ได้ป่ะ มันไม่ได้เหม็นอะไรมากนะคะ แค่ไข่เจียว ใบโหระพานะคะ จะหอมด้วยซ้ำเนาะ ด้วยใบแบบเขาเนี่ยมีน้ำมันหอมระเหยเนาะ เข้ามานะคะ แป๊บนึงเนาะ ก็เรียบร้อยนะคะ ในการ mix นะคะ ส่วนผสมนะ ทีนี้เรารออย่างเดียวนะคะ ว่าให้น้ำมันมันร้อนๆเนาะ ร้อนๆเนี่ยก็ จัดการ เทลงกระทะนะคะ ทีนี้ คลีนนะคะ ช่วงรอนะ แล้วก็ จัดการไปนะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้เราก็ล้างไปในตัวได้เลยนะ คือพี่ไม่รู้นะว่าคนที่บ้านนะคะ ชอบทำแบบไหนนะ บางคนเขาก็จะ ล้างทีหลังนะ แต่พี่คือชอบเลยเคลียร์เลยล้างเลยนะคะ มันก็จะได้มี เขาเรียกว่าอะไรอะไม่เสียเวลาแล้วก็ไม่ขี้เกียจทีหลังด้วยนะ ความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ยดีนะคะ เดี๋ยวเราลองดูเนาะ คิดว่าจะร้อนหรือยังอะ ให้แบบ professional มาเช็คหน่อย ยังเหรอ ยังต้องรออีกใช่ไหม เพื่อนๆก็ เอาใจช่วยหน่อยนะคะนะ คือส่วนตัวเนี่ยก็ชอบไปทานอาหารข้างนอกแหละ แต่ว่าในบางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้ไปทานทุกวันเนาะ แต่ว่าเวลาเราใส่ใจนะคะ วิถีการกินของเราอาหารของเรานะ สุขภาพเราก็จะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ความสวยเนี่ยก็มาจากอาหารได้ด้วยนะคะ ความแบบต้านความแก่อะไรอย่างเงี้ย กินแล้วก็แบบว่า สุขภาพดีอะไรเงี้ยเราสามารถทำได้ที่บ้านนะคะนะ ด้วยแบบส่วนผสมนะเราเอาใจใส่นะคะนิดนึง เดี๋ยวเราลองก่อนนะว่ามันร้อนหรือยัง มันเงียบมากเลยนะคะ แต่วันนี้อาจจะมีแบบข้อเสียประมาณนี้นะ มันก็เหมือนจะร้อนแล้วนะ หรือว่าร้อนยังหรือว่ายังไม่ร้อน
เอามาอ้างของ
ฮะ
เอามาอ้างด้วย
อุ่นมากเลยอะ <laughs> ถามว่าร้อนไหมก็ไม่ร้อนนะ คืออุ่นอะ
เออ ไข่ ปูแล้วก็ทอดไข่
คือยังไงอะใส่ได้เลยปะ ใส่ได้เลยเนาะ เอาเสียงมันจะได้อยู่ คืออันนี้คือข้อเสียของเตาอันนี้เตาไฟฟ้ามันไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่เพื่อนๆไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่ วันนี้วันหยุดนะเราก็เหมือนประมาณว่าอยากโชว์นิดนึงนะคะ โหระพา ไข่เจียวโหระพานะคะ ลำๆนะบ้านเคพีก็คืออร่อยอร่อยนะคะบางคนเนี่ยอาจจะทำแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำพริกน้ำปลาเนาะไปได้นะเราก็มีกระเทียมนะคะนะพริกนะคะแล้วก็ส่วนเคพีเนี่ยไม่กินน้ำปลานะก็อาจจะทานอันนี้นะคะซอยซอสเนาะ เราก็รอนะคะดูสวยงามนะเอาจริงๆดูเหลืองขึ้นมาละ เบาๆนิดๆอันนี้จะทำเลยปะ ทำไหมเผื่อเนาะเผื่อจะได้แบบความแซ่บนะเราก็อาจจะปอกเปลือกนะคะ เราก็อาจจะมีเขียงเนาะ เราก็รอไปนะคะไม่ต้องแบบใจร้อนนะเพราะว่าเตานี้นะคะมันไม่เหมือนแบบเตาแก๊สนะ เราก็อาจจะปอกเปลือกกระเทียมนะเราจะทำน้ำพริก น้ำปลานะคะแต่ว่าเราจะใช้ซอยซอสนะคะก็คือ ซอสถั่วเหลืองนั่นเองนะคะก็ให้ความเค็มเหมือนกันนะแต่รสชาติอาจจะไม่ได้นะคะไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ กลิ่นดีมากหอมมากบอกเลย สวยเหมือนคนทำไปหมดเอ้า เนี่ย ถ้าได้กลิ่นเนี่ยเพื่อนๆน่าจะแบบ มีความด่าเนาะ ทำร้ายกัน เมนูง่ายๆนะคะกับข้าวร้อนๆเนาะ ทางบ้านเนี่ยก็อาจจะเลือกเป็นข้าวแบบ กล้องก็ได้นะคะข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ได้เนาะ นี่เราทำแบบแค่ คลุกคลิกคลุกคลิกนะนี่ก็เป็นถ้วยนะคะเราก็ ง่ายๆนะคะเอากระเทียมนะคะใส่ลงไปนะระหว่างที่รอนะคะระหว่างที่รอไข่เจียวเนาะ เนี่ยเริ่มได้แล้วนะคะ เราก็ทีนี้พริกเดี๋ยวขอ search ดูพริกเมื่อวานซื้อมาเนาะ ก็ไม่ได้เตรียมนะคะ พริก อาจจะหนึ่งก่อนนะคะด้วยเวลาที่เร่งรีบเราล้างก่อนนะคะ อย่าแบบว่า รีบแล้วก็แบบว่าอุ้ยมือก็แบบว่าเปียกอ่ะ นี่คือชีวิตจริงนะคะ โรยลงไปหั่นลงไปโรยลงไปอะไรล่ะ ความกั้งภาษาเหนือก็คือว่า รนรนนะคะรนร้อนรน นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะเราก็แค่เอาซอยซอสลงไปนะคิดว่าไข่ฉันจะไหม้หรือเปล่า ประมาณนี้นะคะอาจจะแอดน้ำปลาเล็กน้ำตาลเล็กน้อยนะคะ มั่วแล้วปะสูตรใคร ตัดนะคะนะ ประมาณนี้นะอันนี้นะเราต้องตัดไข่แล้วค่ะ ช่วงระทึกใจ ว้าว นะคะ เดี๋ยวเราโชว์นี้แป๊บหนึ่งเนาะ โชว์น้ำพริก น้ำปลากระเทียม จะเห็นไหมเนี่ย แล้วก็เทลงไปตรงนี้ <laughs> อร่อยแล้วก็ปิดเลยนะคะนะ แค่นี้นะ เดี๋ยวเราจะให้ดูโชว์อีกทีนะคะก็เตรียมค่ะ เตรียมถ้วย เตรียมจาน เตรียมช้อนนะคะ เราก็จะได้แล้วนะ ไข่เจียวโหระพานะคะ บางคนชอบพริกก็ใส่พริกลงไปเนาะ บางคนชอบอะไรก็ใส่ลงไปแล้วแต่คุณนะคะ นี่ไง เป็นไง ตามหน้าตาไหมคะ อุ๊ยสวยมากอะ่ะ แล้วก็คิดว่าคงอร่อยมากเช่นกันนะคะ นี่เพื่อนๆก็สามารถที่จะทำได้นะ เมนูประหยัดนะคะ แล้วก็ คือดีต่อสุขภาพด้วยนะ เราเจอกันใหม่นะคะในคลิปนะคะ บ๊ายบาย